สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ Yamaha MT09 Tracer นะครับ สีดำปี 2017 นะครับ คันนี้นะครับสภาพสวยใสนางฟ้าเลยครับ มาพร้อมกับของแต่งแน่น ๆ เลย นะครับ สังเกตเห็นได้ชัดนะครับ ปี๊บหลังนะครับ เป็นของ LOBOO นะครับ inner นะครับ มี inner ด้านในนะครับ ตัวเก็บซับของข้างในครับ ตัวนี้นะครับ ปี๊บเฉพาะปี๊บนะครับ ติดตั้งมาตัวนี้ 30,000นะครับ 30,000 เลย ผมบอกเลยแหละครับว่าซื้อไปนี่คุ้มแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัว rack หลังอันนี้น่าจะประมาณ 4,000 บาท 3,500 ถึง 4,000 นะครับ ผมจำไม่ได้ราคาที่แน่นอนนะครับ แต่สภาพบอกเลยครับดู กริบกริบเลยครับ สวยใสไร้ตำหนินะครับแล้วก็มี crash bar นะครับของ Givi การ์ดแฮนด์นะครับ การ์ดหม้อน้ำนะครับกันหินดีดต่างๆนะครับ เราก็จะมีตัวปีกปากนกหรือลิ้นหน้าตัวนี้นะครับคาร์บอน Kevlar แท้นะครับ ตัวนี้ เจ้าของเก่าเห็นบอกใส่มาประมาณ 5,000 นะครับตัวนี้ ผมบอกเลยนะครับว่าคุ้มแน่นอนดอกยางเหลือๆครับไมล์วิ่งหมื่นกว่าโลเดี๋ยวหมื่นเท่าไหร่มาดูกันนะครับ สวยจริงๆฮะสำหรับนักเดินทางนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังหารถแนว touring อยู่นะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ด้วยตัว Yamaha MT09 Tracer เองนะครับ ไม่ค่อยมีวิ่งบนท้องถนนนะครับ เป็นรถที่ค่อนข้างที่จะ หายากกันเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ กับสภาพด้วยอะไรด้วยนะครับ แบบนี้ผมบอกเลยครับว่าคุ้ม โคตระคุ้มนะครับ แน่ดูครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูปี๊บด้านในนะครับ ทะเบียนกรุงเทพนะครับ สวยๆเลยนะครับไร้ตำหนิ เดี๋ยวดูนะครับปี๊บด้านใน เก็บของใส่ของได้จุครับ เปิดไม่ออก โอเค โอเคครับ นี่นะครับที่บอกว่า LOBOO นะครับ มี inner ด้านในนะครับ มันก็จะให้ความหรูหรานะครับ ปกติแล้วปี๊บเนี่ยจะมีเปิดข้างในจะเป็นตัวเห็นไอ้เขาเรียกอะไรนะ ตัวเหล็กตัวสแตนเลสนี่เลย ผมไม่รู้ว่าวัสดุมันคืออะไร ลืมชื่อไปแล้วครับ โอเค ช่างมัน นี่ครับ ภาษีพรบครบนะครับ ปี๊บสวยๆเลย ให้ดูภาพรวมอีกทีครับ สำหรับนักเดินทางนะครับ ตัวนี้ห้ามพลาดเลยนะฮะ เดี๋ยว จะให้ดูเลขไมล์กันนะครับ คันนี้นะครับ คู่มือ Book service ครบนะครับ service ศูนย์ตลอดนะครับ ด้วยเลขไมล์เพียง 11,126 กิโลนะครับ traction control ระบบอะไรต่างๆ สมบูรณ์ทุกจุดนะครับ ระบบไฟระบบเครื่อง มาฟังเสียงเครื่องกันดีกว่าครับ ชึ่งเดียว เดี๋ยวเร่งเครื่องให้ฟังเลยดีกว่าครับกับประกงประกับนะครับสวยๆเลยนะฮะ รถคันนี้สายจอดนะครับเจ้าของไม่ค่อยได้ใช้เลยดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับ โอ้พึ่มพึ่มเลยฮะ3สูบนะครับ โอ้เครื่องแน่นมากครับ สมรรถนะอะไรต่างๆดีมากครับ หาอยู่นะครับต้องเข้ามาดูนะครับสามารถติดต่อได้ตามเพจ Facebook Line และเบอร์โทรศัพท์ ที่ให้ไว้ได้เลยครับแล้วเรามี YouTube Channel ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ